สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่การ Art Talkative อีกครั้ง ตอนนี้อยู่สกู๊ปวันอังคารพูดไปเรื่อยนะครับก็ปกติวันอังคารจะเป็นวันที่ผมเนี่ยพูดถึง อะไรก็ตามที่ผมชอบมันก็จะพูดถึงกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมารีวิว เชิงแนะนำด้วยแหละว่าเอออยากให้คนไปดูกันนะครับถึงหนังเก่าๆหนังของผู้กำกับผมชอบที่สุด Stanley Kubrick นะครับ ก็เป็นผู้กำกับที่ใครหลายคนแบบถ้าเกิดเป็นคนหนังยุคใหม่ถ้าพอนึกถึงเนี่ยก็น่าจะเป็น The Shining โรงแรมผีนรกใช่ไหมแต่ว่าขอย้อนกลับไปเก่ากว่านั้นในยุค หกสิบ นะครับ แกได้ทำหนังเรื่องหนึ่งที่ เรียกว่าเป็นการปฏิวัติวงการอนิเมะเลยก็ว่าได้คือจริงอนิเมะมันก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรหรอกแต่ว่ารากศัพท์ของมันเรียกว่า legacy ของหนังเรื่องนี้นิยายนี้เนี่ยมันตกทอดไปถึงศัพท์ศัพท์หนึ่งที่ไม่รู้ว่าจะจะเรียกว่าเป็นคำที่ดีหรือว่าไม่ดีนะนั่นคือเรื่อง Lolita นั่นเองนะครับ Lolita ของ Stanley Kubrick ซึ่ง Lolita เฉยเนี่ยคนอาจจะมองเป็นโกธิก Lolita หรือเปล่าเป็นแฟชั่นสไตล์หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดได้ฟังในเรื่องย่อเนี่ยหลายคนก็จะเริ่มเห็นถึง อะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกันนะครับเอาถึงรากศัพท์ที่ใช้ในอนิเมะด้วย Lolita เนี่ยเป็นเรื่องราวของศาสตราจารย์แฮมเบิร์ตนะครับที่ก็เป็นอาจารย์เนาะเขากำลังมองหาบ้านเช่าอยู่ และเขาก็ไปเจอบ้านของชาร์ลอต ตอนแรกตัวฮัมเบิร์ตเนี่ยดูจากตัวบ้านเนี่ยเขาก็ไม่ได้ ชอบตัวบ้านหลังนี้เท่าไหร่นะครับจนกระทั่งเขาไปเจอลูกสาวของชาร์ลอตที่นอนแช่แดดอยู่ในชุดในชุดว่ายน้ำบิกินี่นะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนลูกสาวของชาร์ลอตนั้น ก็ในนิยายกับตัวหนังอายุไม่เท่ากันแต่แปลว่าอายุมันต่ำกว่าเกณฑ์แน่นอนนะครับตัวศาสตราจารย์วัยกลางคนเกิดตกหลุมรัก เด็กสาว วัยละอ่อนนะครับเขาก็เลยอ่ะยอมเช่าบ้านอยู่เพื่อ เรียกว่าไงอะนั่นแหละเพื่อให้ใกล้ชิดกับตัว Lolita ตัวนางเอกชื่อ Lolita นะครับและไปมาเนี่ยตัวชาร์ลอตแม่ของ Lolita ก็เหมือนเป็นแม่ม่ายลูกติดนะครับเธอก็เหมือนหลงรักฮัมเบิร์ต ก็พยายามจีบแหละจนฮัมเบิร์ตเนี่ยยอมแต่งงานด้วยแน่นอนว่าเขาไม่ได้ชอบชาร์ลอตเลยเขาแต่งงานก็เพื่อใกล้ชิด Lolita นั่นเองนะครับแล้วเกิดเรื่องราวดราม่าขึ้นเรียกว่าแค่พล็อตหนังมันก็ดูหมิ่นเหม่สุดๆแล้วนะครับ ก็ เรียกว่าหนังอันนี้เนี่ยแต่งโดยตัวนิยายนะครับแต่งโดยวลาดิเมียร์นาโบคอฟซึ่งพอไปเวอร์ชันหนังเขาก็มาเขียนบทเช่นกัน แล้วถ้าใครรู้อยู่จากพล็อตเรื่องเนาะเกี่ยวกับชายรักเด็กเนี่ย ตัว Lolita ต่อมาเนี่ยมันก็กลายเป็นรากศัพท์ที่ใช้กับคำศัพท์ของแบบตัวละครเด็กผู้หญิงญี่ปุ่นแบบเด็กผู้หญิงเด็กเล็กกันเนาะ Lolicon นั่นเองเพราะ Lolicon มันย่อมาจาก Lolita complex ไงคือคนที่แบบตกหลุมรักตัวละครสตาร์ Lolita คือรักเด็กอะเนาะก็เหมือนกับอะไร bracon siscon ไงคือ sister complex หรือว่า brother complex อะไรแบบนั้นเรียกว่าเพราะหนังเรื่องนี้นิยายเรื่องนี้แหละที่เป็นรากศัพท์คำว่า Lolicon นะครับซึ่งจริงๆก็เกิดศัพท์ทางการแพทย์มันจะเรียกว่า pedo pedophilia เนาะคือพวกใคร่เด็กอะไรแบบนั้น มันก็กลายเป็นศัพท์ที่ เกิดเกิดคนเอามาใช้ชีวิตจริงอะมึงเป็น pedophilia แน่นอน แต่ไอ้คำว่า Lolicon เนี่ยมันเหมือนเป็น มันเป็นศัพท์เทาๆเทาๆกึ่งๆมืดๆหน่อยเนาะที่แบบใช้กับกลุ่มคนที่ชอบ ตัวละครอนิเมะตัวละครสมมุติสไตล์เด็กนะครับมาถึงเรียก Lolicon กัน ซึ่งในส่วนนี้มันเป็นเรื่องค่อนข้างจะดู deep ไปหน่อย ผมจะไม่พูดส่วนนี้ ผมจะพูดถึงหนังแล้วกันนะครับ ด้วยความที่หนังมันสไตล์เนี่ยและยุค หกสิบ เนี่ยยุค หกสิบ คือเริ่มที่ ยุค หกสิบ เนี่ยคือยุคที่โลกภาพยนตร์เริ่มเปิดกว้างมากขึ้นเราเริ่มมีหนังสยองขวัญโหดๆมากขึ้น เริ่มมีฉากเปลือยมากขึ้น ที่เหมือนกองเซนเซอร์เริ่มยอมรับมากขึ้น โดยปรับให้เป็นเรท R เรท X อะไรแบบนั้น Lolita เนี่ยในหนังไม่มีฉากอย่างว่านะครับ แต่มันก็มีฉากที่เหมือนแบบตัวผู้กำกับก็พยายามจะแบบใส่นัยยะไปว่าเออมันมีความหมิ่นเหม่อยู่ เพราะว่าคือต่อให้ไม่มีฉากอย่างว่าเนี่ยแค่พล็อตเรื่องเนี่ยโบสถ์ก็ไม่ยอมนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยโบสถ์ของศาสนาคริสต์เนี่ยก็เหมือนเป็นกองเซนเซอร์ดีๆนี่เองนะครับ และในหนังเรื่องนี้คือเป็นอันตรายกับทางโบสถ์แน่นอนนะครับ ซึ่งตัวผู้กำกับเนี่ยก็ต้องตัดต่อหลายครั้งเพื่อให้แบบเอามาฉายลงได้ ถึงขนาดที่ Stanley Kubrick ยังบ่นเลยว่าถ้ามีปัญหาขนาดนี้เนี่ยฉันไม่น่าจะทำหนังเรื่องนี้ซะเลยนะครับ และด้วยความเป็นหนังที่หมิ่นเหม่แล้วก็เป็นหนังอื้อฉาวเนี่ย ก็ทำให้หนังประสบความสำเร็จนะครับ เพราะเนื่องจากมีคนสงสัยแหละว่าตกลงหนังมันอื้อฉาวยังไงนะครับ จากหนังทุนในยุค หกสิบ เนี่ยทุน สอง ล้านก็ถือว่าทุนปานกลางประมาณนึงเนาะ หนังในข้อมูลในวิกิเนี่ยมันไม่ได้บอกรายได้ทั่วโลก แต่แค่รายได้ในอเมริกาเนี่ยก็ทำเงินไปถึง เก้าจุดสอง ล้านดอลลาร์นะครับ ก็ถือว่าแค่อเมริกาก็กำไรแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าหนังนี้ได้ฉายกี่ประเทศทั่วโลกนะครับเพราะเนื้อหามันดูนั่นแหละมันหมิ่นเหม่ศีลธรรมอย่างรุนแรงนะครับ ตัวหนังเองเนี่ยในแง่ของเนื้อหาเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบ เชิดชูหรือว่าแบบให้เห็นถึงว่าโอ้ยผู้ชายรักเด็กตอนจบไม่ได้ดีแน่ๆเนื้อหาจริงมันคือหนังดราม่ากึ่งๆ ใส่จิตวิทยามานิดหน่อยเนาะ เพราะว่าผมไม่อยาก spoil เรื่องราวเท่าไหร่แต่ว่าก็คือใครเผื่ออยากจะไปดูนะไม่รู้จะใครจะหาคือไม่รู้มันจะหาง่ายป่ะแผ่นนี้ผมก็ซื้อมานานเลยนะครับ Lolita เนี่ยเอาเป็นว่าผมจะ spoil ช่วงแรกๆกันตั้งแต่ที่ตัวฮัมเบิร์ตเนี่ย ก็พยายามใกล้ชิด Lolita นะทำตัวเป็นพ่อเลี้ยงที่แสนดีอะไรแบบนั้นจนกระทั่งตัว ชาร์ลอตเนี่ยแม่ Lolita จับได้ว่าเอาไอ้นี่แม่งจ้องจะเล่นลูกกูนี่หว่า ก็เหมือนเกิดการแบบโกรธอะโกรธจนงอนแล้วก็เหมือนเสียสติอะไรแบบนั้นแล้วเธอก็เกิดอุบัติเหตุรถชนตายนะครับตอนนั้น Lolita เธอไปค่ายพักร้อนเธอไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวแม่ตายฮัมเบิร์ตนี่คือแบบฉวยโอกาสเลยคือ โอ้อุบัติเหตุอ่าเมียตายกูได้สิทธิ์ดูแล Lolita แล้วคือนั่นแหละฉวยโอกาสแถมขนาดตอนไปรับ Lolita แล้วจะไปเหมือนตั้งแคมป์ในโรงเรียนเนี่ยเขาก็ไม่ยอมบอกสักทีนะว่าแม่จะตาย กว่าจะบอกทีก็สักพักใหญ่นะครับ ซึ่งเนื้อหาเนี่ยมันมีเส้นเรื่องหลายเส้นเรื่องอยู่ และเราจะเห็นว่าตัวละครฮัมเบิร์ตนั้นเป็นตัวละครที่น่าสมเพชขนาดไหนเนี่ย คือเขารัก Lolita ในระดับที่เขาเรียกนะออฟ obsess อะไรแบบนั้นเลยคือลุ่มหลงไปกับตัวละคร Lolita เลยนะครับขนาดนั้นน่ะและปัญหาคือมันมีตัวละครบางกลุ่มเนี่ยที่เห็นว่าเอ้ยความสัมพันธ์สองเนี่ยดูแปลกๆนะครับและพยายามจะฉวยโอกาสมันจะมีตัวละครตัวละครหนึ่งที่ปีเตอร์เซลเลอร์โผล่มาเล่นนะครับที่เป็นตัวละครออกแนวแบบต้มตุ๋นหรือว่าเจ้าเล่ห์อะไรแบบนั้นผมดูเรื่องนี้ไปเมื่อประมาณเดือนก่อนผมก็จำเส้นเรื่องอะไรไม่ได้แล้วค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับแถมตัวละคร Lolita เองเนี่ยก็เป็นเด็กแก่นแก่นโคตรๆคือความสัมพันธ์ของสองคนเนี่ยคือความสัมพันธ์ของตัว Lolita ฮัมเบิร์ตค่อนข้างซับซ้อนพอสมควรคือฮัมเบิร์ตอะคืออะลุ่มหลงกับตัว Lolita แต่ตัว Lolita เนี่ย เหมือนเธอไหลไปกับสถานการณ์แล้วเธอก็เหมือนรับรู้ว่าบางอย่างมันมันมันไม่ใช่อ่ะแถมคือการใช้ชีวิตไงเพราะว่าตัวฮัมเบิร์ตเนี่ยไม่เลือกจะอยู่บ้านแล้ว เขาเลือกจะเดินทางไปเรื่อยๆคือ road trip เลยซึ่ง Lolita ไม่ชอบอะไรแบบนั้นเลยนะครับจึงเกิดความสัมพันธ์ที่เริ่มร้าวฉานขึ้น จนกระทั่งตัว Lolita หายตัวไปแล้วมาเกิดดราม่าตอนท้ายและเราก็เห็นว่าตัวฮัมเบิร์ตนั้นเนี่ยโคตรน่าสมเพชอะเราเห็นว่าแบบแกแบบร้องห่มร้องไห้ตอนแกหา Lolita Lolita หายตัวไปแกแทบเสียสติอะคือมันขนาดนั้นเลยอะมันจะเห็นถึงความลุ่มหลงของตัวละครคนหนึ่งว่ามันเป็นจุดจบยังไงนะครับซึ่งหนังมันเก่าแล้วผมกะ spoil ในตอนท้ายคลิปแล้วกัน แต่ตอนนี้อาจจะมาสรุปว่า Lolita เนี่ยคือหนังของ Stanley Kubrick ที่ ก็ถ้าเกิดดูตามเกณฑ์ของตัวผู้กำกับนะคือมันเป็นหนังที่ดีแต่แง่แบบงานของผู้กำกับคูบิกเนี่ยนี่ก็อยู่หนังประมาณกลางค่อนข้างไปทางดีของเขาเนาะมันจะเป็นหนังดีอยู่นะครับ แล้วใครจะดูเนี่ยก็ต้องแบบ ฝืนทนกับคือหนังมันไม่ไม่ฉากสิบแปดบวกอะไรแต่เนื้อไม่เนื้อหามันดูหมิ่นเหม่และมันดูน่าสมเพช มากที่แบบตัวละครไปลุ่มหลงอะไรแบบนั้นนะครับและสุดท้ายเนี่ยเหมือนความสัมพันธ์ก็พังทลาย เรื่องราวมันพังทลายลงอะไรแบบนั้นมันไม่ใช่หนังจบ happy ending เนาะมันคือหนังดราม่าของตัวละครคนหนึ่งนะครับที่ทำลายตัวเองซึ่งผมไม่แน่ใจถ้าเกิดจะแบบหาซื้อนะแผ่น Lolita น่าจะหมดไปแล้วมั้งซึ่งใครจะลองหาตามไปดูเนี่ยก็ ไม่แน่ใจว่ามีอยู่เปล่านะมันมีเวอร์ชันรีเมคหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดด้วยที่เจอร์มี่ไอรอนเล่น ไอเรื่องนั้นเนี่ย รู้สึกว่าเคยเห็นผ่านๆเมื่อนานมาแล้ว มันเรื่องนั้นเองด้วยความที่มันเป็นหนังปีเก้าเจ็ดฉากอย่างว่ามันก็ยังไม่มีหรอกแต่มันก็เหมือนให้เห็นเนื้อหนังมากขึ้นอะไรแบบนั้นแต่เห็นละคนบอกว่าสู้ของคูบิกไม่ได้ เพราะว่าเหมือนของคูบิกดาราเล่นดีกว่าแล้วตัวหนังลุ่มลึกกว่านะครับก็ท่านผู้ชมที่เคยดูและอ่านนิยายเนี่ยผมไม่เคยอ่านนิยายเนาะคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับก็มาสู่ช่วง spoil ช่วงหลังแล้วกันว่าผมรู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้เนาะคือตัวหนังเขาก็สร้างให้ตัวละครฮัมเบิร์ตเนี่ยเป็นตัวละครที่เหมือนแบบอ่ะแกลุ่มหลงก็จริงแต่ว่าเหมือนแกไม่ใช้ความรุนแรงอะไรกับตัว Lolita ขนาดนั้นน่ะแกอาจจะแบบโมโหร้ายบ้างแต่แกก็ไม่ใช้ความรุนแรงนะครับ อย่างตอนที่แกตามหา Lolita จนเจอเนี่ยผ่านไปหลายปีนะครับจนรู้ว่า Lolita เนี่ยแต่งงานและท้อง ผู้ชายคนอื่นแล้ว แล้วฮัมเบิร์ตนี่คือแบบคือตอนแรกแกไม่รู้ Lolita แต่งงานแล้วเนาะแล้วพอแกมาเห็นแบบแกพยายามจะง้อคืนดีไงแต่พอรู้ว่าแบบมันสายไปแล้วนะครับคือ Lolita นั่นคือเกินเอื้อมไปแล้วฮัมเบิร์ตก็ทำอะไรต่อหรือไหมตอนแรกผมคิดว่าพล็อตถ้าเกิดมาแบบเป็นชีวิตจริงยุคปัจจุบันเนี่ยโอ้โหแบบผู้ชายโฉดนี่ต้องแบบไปฆ่าผัวใหม่แล้วก็ลักพาตัวไปอะไรแบบนั้นแต่ฮัมเบิร์ตไม่ใช่ฮัมเบิร์ตแกลุ่มหลงขนาดที่ว่าแกยกเงินทั้งหมดอะ ยกเงินที่แกมีอ่ะให้ Lolita แล้วตัวเองก็เดินจากไปอ่ะคือมันขนาดนั้นเนี่ยมันลุ่มหลงขนาดนั้นเลยอ่ะแล้วสุดท้ายแกก็ไปตามหาคนที่ลักพาตัว Lolita ไปตอนแรกคนลักพาตัวกับผัวใหม่คนละคนกันนะครับ แต่คนลักพาตัวก็ตัวละครปีเตอร์เซลเลอร์นี่แหละเพื่อไปแก้แค้นอะไรแบบนี้ไงและสุดท้ายหนังก็มีเหมือน เขียนแบบเครดิตขึ้นมาครับว่าเออหลังจากที่ตัวละครฮัมเบิร์ตเนี่ยฆ่าตัวละครปีเตอร์เซลเลอร์แล้วแกก็ติดคุกไปแล้วก็เสียชีวิตในคุกนะครับ ก็เรียกว่าเป็นจุดจบของตัวละครคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะน่าสมเพชอะไรแบบนั้นนะเนาะก็ประมาณนี้กับเรื่องราวของ Lolita นะครับในวันค้าเนี่ยผมก็พูดถึงอะไรไปเรื่อยเปื่อยเนาะนอกจากหนังคูบิกเนี่ยอาจจะพูดถึงเกมบ้างอนิเมะบ้างนะครับ ซึ่งเนี่ยท่านผู้ชมก็เห็นว่ามีข้างหลังนี่มีอะไรเพียบเลยถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดเนี่ยเห็นเรื่องราวเห็นแผ่นอะไรเรื่องราวน่าสนใจแล้วอยากผมเล่าเนี่ยก็มาเม้นกันได้นะครับเอออยากเห็นเรื่องราวนิจิโจบ้างอ่าซากุระโซบ้าง The Witcher คนาแองเจิลบีนะครับ ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ